TellTalk podcast.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TellTalk podcast อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระราหูค่ะ พระราหูเนี่ยเพิ่งมีการยกย้ายใหญ่เกิดขึ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ เราก็เลยจะมาพูดถึงท่านว่าท่านเป็นใครอะไรยังไง โดยวันนี้เบสนะคะ จากเบญญาโฮโล ก็มีแขกรับเชิญใหม่ค่ะ แต่ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลค่ะ นั่นก็คืออาจารย์ตรีห้องโหรค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ตรี
สวัสดีค่ะ
รบกวนอาจารย์ตรีแนะนำตัวให้ผู้ฟังรู้จักกันหน่อยค่ะ
ใน สายของการพยากรณ์ก็จะเป็นอาจารย์ตรีห้องโหรนะตอนนี้ก็เป็นคณะกรรมการอยู่ในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะฮะแล้วก็เป็นอาจารย์สอนในสายของวิชาทักษะมหายุคนะแล้วก็จะเป็นคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องของพระราหู เนื่องจากวิชาที่สอนอยู่เนี่ยทักษะมหายุค
ค่ะ
นะจะมีครูใหญ่ก็คือองค์พระอสุรินทราหูพระโพธิสัตว์นะก็ถือว่าเป็นครูต้นที่ เขาเรียกว่าปกปักรักษาคุ้มครองสายวิชาทักษะมหายุค
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ อยากให้อาจารย์ตรีพูดถึงว่าพระราหูท่านเป็นใครอะไรอย่างไร หรือว่ามีความสำคัญมีบทบาทอย่างไรคะอาจารย์
พระราหูเนี่ยนะก็เป็นดาวที่ไม่ได้อยู่นะในสุริยะจักรวาล
ค่ะ
ไม่มีตัวตนเหมือนดาวอื่นๆอาทิเช่นดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคาร
ค่ะ
ดาวพระราหูเนี่ยคือเงา นะเกิดจากอะไรเกิดจาก1พระอาทิตย์พระจันทร์แล้วก็โลกเพราะฉะนั้นเนี่ยราหูเนี่ยคือคราสหรือเงาที่เกิดที่เราจะรู้ก็คือเรื่องของสุริยคราสจันทคราส
อืมค่ะ
นะราหูเองเนี่ยคือเงาที่ซ่อนเร้นซึ่งในส่วนของพระราหูเองเนี่ยในสายของทักษะมหายุคเนี่ยเราเปรียบท่านเป็นพระโพธิสัตว์ ราหูก็จะเป็นในส่วนของดาวที่เป็นบาปพระเคราะห์ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของบุญและกรรม ตัวส่งผล นะทีนี้บอกว่าตัวส่งผลยังไงพระราหูเองเนี่ยเมื่อเป็นคราสเป็นเงาเองเนี่ยก็จะมีเรื่องของแสงสว่างด้วยแล้วก็ความมืดเพราะฉะนั้นสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันปิดบังหรือซ่อนเร้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีพระราหูเองจะมีแรงถีบที่ทำให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเองเนี่ยมันแสดงผลออกมาถ้าคนทำดีพระราหูก็จะส่งผลให้ดี แต่ถ้าเกิดคนที่ทำชั่วคนที่ทำบาปพระเคราะห์มาเยอะพระราหูก็จะถีบให้เกิดเรื่องของ เหตุเพศภัยต่างๆเขาเรียกว่า เป็นวิบากกรรมพระราหูเองเนี่ยจึงเป็นดาวที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบบุญและบาปนะส่งผลทั้งด้านดีและด้านลบพระราหูเองหรือดาวราหูเองไม่ได้น่ากลัวสำหรับหนึ่งคนที่
ค่ะ
มีศีลธรรมประพฤติดีประพฤติชอบเพราะพระราหูเองก็จะส่งผลให้บุคคลต่างๆเหล่านี้เองเนี่ยได้มีความผาสุกสิ่งใดที่เป็นทุกข์อยู่รอบข้างก็กระจัดไปแต่ถ้าเกิดใครก็แล้วแต่ที่ก่อเรื่องของวิบากกรรมหรือบาปเคราะห์หรือเรื่องของอกุศลกรรมเขาเรียกว่ามันจะสนองไวขึ้นทวีคูณเท่า นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวราหูเนี่ยไม่ได้น่ากลัวแต่มันจะน่ากลัวสำหรับคนที่ไม่ซื่อตรงหรือประพฤติดีประพฤติชอบมีบางสิ่งบางอย่างมีนัยยะแอบแฝงก็จะเปิดเผยออกมาดาวราหูเป็นตัวกระตุ้นเรื่องของสิ่งที่ลึกลับสิ่งที่ถูกปิดบังเอาไว้ให้มันถูกเปิดเผยให้มันถูกต้องตามหลักของศีลธรรม
ค่ะ
นะคนเองอะกลัวราหูเสาเนี่ยย้ายเนี่ยก็คือเรื่องโทษทุกข์แน่นอน
ค่ะ
แต่พอราหูย้ายทุกคนจะกลัวกลัวเพราะว่าหนึ่งคือกลัวไอ้สิ่งที่เราทำไม่ดีมาก่อนนู่นนี่นั่นมันจะส่งผลมันจะทวีคูณในการที่จะเกิดผลในช่วงนั้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยราหูก็มีทั้งสองภาคนะทั้งภาคดีด้วยทั้งภาคที่เสียด้วยอยู่ที่ว่าหนึ่งคือบุคคลนั้นๆทำกรรมดีหรือกรรมชั่วเอาไว้นั่นเอง
ค่ะทำไมพระราหูถึงถูกยกให้เป็นครูบาอาจารย์ในทางของทักษะมหายุคคะอาจารย์
ต้นครูบาอาจารย์เนี่ยให้เอาไว้ว่าวิชานี้เป็นวิชาเทวดา
ค่ะ
เป็นวิชาเกี่ยวกับเรื่องของเบื้องบนนะก็ต้นตำรับหรือต้นครูบาอาจารย์ก็ท่านอาจารย์สอสัจยานเองเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดเป็นนิมิตวิชาการนี้ก็ถูกเขาเรียกว่ามีการถ่ายทอดกันมาทั้งเรื่องของการจารึกแต่ว่าทักษะมหายุคเองเนี่ยในส่วนนี้เราใช้เรื่องของพระคาถาต่างๆในการผูกดวงชะตาเพราะฉะนั้นเองเนี่ยปกติคนก็จะรู้แค่ว่ามีทักษาจรนบริวารอายุเดชศรีมูลอุสหมนตรีการกินีมีอยู่ 8ช่อง8ภูมิ
ค่ะ ค่ะ
พระราหูเองก็จะปกปักรักษาอยู่ส่วนหนึ่ง ทีนี้เมื่อเราใช้วิชาการนี้เองเนี่ยครูใหญ่ของเราเรื่องของเบื้องบนเนี่ยเป็นผู้ลิขิตกรรมพระราหูหรือพระอสุรินทราหูเองเนี่ยมีหน้าที่ในเรื่องของการโปรดหรือช่วยสรรพชีวิตวิชานี้มันก็เลยมีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของการใช้บารมีทั้ง10ทัศขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการแก้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็คือเป็นบารมีของการเจริญหรือการที่จะก้าวข้ามพ้นจากวัฏสงสาร เพราะว่ามีส่วนหนึ่งนะในปกิณกะที่มีการพยากรณ์ว่าองค์พระราหูเนี่ยได้รับการพยากรณ์ว่าจะอุบัติมาเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตการ
อืม
ในระยะเวลานี้ท่านก็บำเพ็ญเพียรเป็นโพธิสัตว์นะเพื่อจะไปรอในเรื่องของการที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอันนี้คือสิ่งที่เล่ามาตามประวัตินะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระราหูเองเนี่ยในภาคของพระโพธิสัตว์เองเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์
ค่ะ ค่ะ
ให้คนที่ เหมือนมีปัญหาอะไรต่างๆเมื่อคุณครองเข้าอยู่ในศีลธรรมบารมีทั้ง10ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระราหูก็จะช่วย
ค่ะ
นี่ก็คือในส่วนของพระราหูหรือพระอสุรินทราหู
นอกเหนือจากนั้นอาจารย์เล่าได้ไหมคะว่าทำไมท่านถึงมีครึ่งตัวตามที่เราเห็นกัน
โดยปกติพระราหูเองเนี่ยโดยตามตำนานเมื่อมีการกวนเกษียรสมุทรมียักษ์ตนหนึ่งก็คือองค์พระราหูเนี่ยได้ดื่มน้ำอมฤตฆ่าไม่ตายแต่ถูกจักรตัดไปครึ่งท่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นพระราหูครึ่งบนก็จะเป็นยักษ์เสร็จแล้วเนี่ยนะก็มีการประกอบกันครึ่งล่างจะเป็นพญานาคนะเมื่อพระราหูเองเนี่ยถูกตัดเป็น2ส่วนหนึ่งคือก็จะเป็นพระราหูส่วนล่างก็คือพระเกศแต่เมื่อต่อกันเต็มทั้ง
อืม อืม ค่ะ
บนและล่างเองเนี่ยก็จะกลายเป็นภาคของพระโพธิสัตว์หรือพระราหูเต็มองค์
อื
เพราะฉะนั้นภาคพระโพธิสัตว์เนี่ยจะเป็นพระราหูเต็มองค์
ม ค่ะ
ในส่วนตัวนะในความเชื่อต้องบอกอย่างนี้นะพระราหูเองเนี่ยเมื่อเราเองจะอ้อนวอนหรือร้องขอหรือขอเมตตาจากพระโพธิสัตว์ก็จะต้องเป็นพระราหูที่เต็มองค์เนื่องจากอะไรข้างบนเป็นยักษ์มีหน้าที่อย่างเดียวคือกลืนกินสัพพเคราะห์แต่ขอไม่ค่อยได้ผล ขอไม่ค่อยได้ไว
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปไหว้ก็บอกเคล็ดว่าถ้าเกิดเราไปไหว้พระราหูที่ใดที่มีครึ่งองค์ที่ไม่มีช่วงล่างให้มองหาพญานาคที่อยู่ปกปักรักษาในบริเวณนั้นเพราะว่าช่วงล่างของท่านนั้นเป็นนาคก็จะได้ครบบูรณ์สมบูรณ์เพราะอะไร
อืม
ราหูกับเสาเป็นมิตรแก่กันพระเสาก็คือพญานาคพระราหูและเสาเมื่อมันครบถ้วนก็จะกลายเป็นกำลังของพระโพธิสัตว์กลายเป็นพระเกศเข้ามาร่วมเติมเต็มก็จะของ่ายนี่เป็นเคล็ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้อาจารย์คะในช่วงเดือนที่ผ่านมาที่พระราหูเพิ่งมีการยกย้ายใหญ่เนี่ยส่งผลอะไรกับดวงเมืองบ้างอย่างนี้ดีกว่า
ส่วนตัวเองเนี่ยไม่ได้ชำนาญเรื่องของโหราศาสตร์ไทย
ค่ะ
แต่พอดูได้คร่าวๆเพราะว่าใช้กับตนเองในการที่จะดูว่าเราจะทำอะไรนู่นนี่นั่นดาวดวงไหนมีกำลังหรือเปล่าก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าหนึ่งคือไม่ได้เป็นผู้ที่ชำนาญ
ค่ะ
แต่พอได้รู้คร่าวๆว่าเมื่อพระราหูนี้มีการยกย้ายมาเข้าสู่ในราศีกุมนะจากมีนเข้ากุมมาเองเนี่ยเขาบอกว่าราศีของพระราหูพอย้ายเข้ามากุมเนี่ยเป็นเรือนของตนเองเป็นบ้านของตนเอง
ใช่ค่ะ
พอราหูย้ายเข้ามากุมเนี่ยมันจึงกลายเป็นคำว่าหนึ่งคือ เขาเรียกว่าเป็นเกษตราธิบดี
อาใช่
พอเป็นเกษตราธิบดีหมายถึงคือเข้มแข็งสมบูรณ์ 100% พระราหูเนี่ยมีหน้าที่อะไรบอกแล้วว่าหนึ่งคือพระราหูมีหน้าที่ในเรื่องของการตรวจสอบกรรม
ค่ะ ค่ะ
ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของวิบากกรรมความทุกข์ความดีความชั่วเมื่อท่านเองย้ายลัคนาดวงเมืองอยู่ในราศีเมษเมื่อราหูย้ายเข้ามาอยู่ในราศีกุมเนี่ยมันเป็นเรือนลาภะพอเป็นเรือนลาภะเสร็จปุ๊บเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ต้องดูว่าพระราหูคือความคลุมเครือแบบครึ่งครึ่ง 50-50 เรื่องเร้นลับสีเทาสิ่งที่ไม่ได้ถูกต้องกฎหมายแบบ 100% นี่คือราหูเพราะมัวเมาให้ไทยราหู
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอราหูเองย้ายเข้าสู่เรือนราภะเองและเป็นเกษตราธิบดีอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นลักษณะคืองานสีเทางานวงการดารา งานเกี่ยวกับเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์นะแล้วก็งานเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศพวกนี้จะส่งผลดีกับดวงเมืองเราสังเกต
อืม
ก่อนหน้านี้มีเกี่ยวกับเรื่องของ คาสิโน
ค่ะ
นะเกี่ยวกับเรื่องของ หวยต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาก็จะพยายามทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายเพื่อจะได้เป็นรายได้หรือลาภะให้แก่ดวงเมืองอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นลักษณะของการดึงต่างประเทศหรือต่างชาติเข้ามามีลักษณะของการลงทุนนี่คือราหูให้ลาภะและเมื่อเป็นเกษตราธิบดีมันจะให้ก้อนใหญ่
อืม อืม ค่ะ อืม
แต่ก็ต้องบอกงี้ว่าเนื่องจากราหูเองเนี่ยมีหน้าที่ในการตรวจสอบกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่ถูกปกปิดมาหรือมีการฉ้อโกง
ค่ะ
หรือทำไม่ดีเอาไว้ก่อนกลโกงต่างๆที่ทำไว้กับบุคคลอื่นราหูเมื่อย้ายมาเสร็จปุ๊บส่งผลขึ้นมาทันทีอะไรก็แล้วแต่ที่ถูกปิดบังมาอะไรก็แล้วแต่ที่แบบมีลักษณะของแบบลับลมคมในในช่วงนี้1 ปีครึ่งด้วยอำนาจของการที่ราหูเนี่ยครองอยู่มันก็จะถูกเปิดเผยขึ้นมาสังเกตข่าวอยู่ในช่วงนี้
ค่ะ
นะฮะอะไรก็แล้วแต่ที่ถูกหมกเม็ดมาอะไรก็แล้วแต่ที่มีลักษณะของการที่แบบไม่ชอบมาพากลทุจริตก็จะถูกเปิดเผยมาทั้งหมดและราหูเนี่ยเป็นดาวพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือให้เร็วให้ไวให้แบบใจใหญ่เนื่องจากอะไรราหูย้ายกลับมาบ้านเป็นเกษตราธิบดีตัวเอง
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะก็เลยบอกว่าช่วงนี้ใครที่ทำดีมีบุญกุศลเก่าไหว้พระราหูแล้วขอให้ผลน่ะมันเกิดได้ไวแต่ถ้าเกิดใครที่ทำไม่ดีมาก่อนราหูก็ส่งผลคูณทวีคูณเป็น2เท่าว่า1คือคุณต้องรับผิดชอบ
อืมเข้าใจแล้วค่ะ
นี่คืออำนาจของดาวพระราหู
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ราหูที่มีการโคจรเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นลักษณะเทาๆทำให้มันถูกกฎหมาย
ค่ะ
มันก็จะดีเตือนอยู่อีกเรื่องหนึ่งราหูเข้ามาพอเป็นเดือนลาภะเตรียมตัวสังเกตให้ได้ในช่วงนี้ใครที่หมกเม็ดเรื่องภาษี
อา
จะถูกตรวจสอบหมดเลย
ค่ะ
เพราะราหูกลับเข้าบ้านตนเองก็จะหาเงินเข้าคลังตนเอง
อ
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันผิดกฎหมายไม่ถูกต้องตามกฎตามระเบียบตามข้อบังคับเมื่อถูกเปิดเผยมันจะถูกเปิดเผยแบบคูณ2เท่าทวีคูณ
ืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่หลบใครที่เลี่ยงก็ไปทำให้มันถูกต้องซะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าหนึ่งคือลดจากโทษหนักให้กลายเป็นเบา
ให้แก่เราค่ะ
มันก็จะดีตรงนี้ทีนี้ก็จะพูดถึงว่าช่วงนี้1 ปีครึ่งเนื่องจากเป็นดาวลาภะราหูให้ลาภคนที่ไหว้หรือคนที่สักการะบูชาพระราหูหนึ่งคุณต้องมีต้นบุญมาก่อนทำบุญอะไรเกี่ยวกับเรื่องของพระราหูและส่งผลเมื่อพระราหูเนี่ยนะเขาเรียกว่าเป็นดาวของพระโพธิสัตว์ที่มีการบำเพ็ญเพียรครึ่งหนึ่งเป็นยักษ์พระราหูเนี่ยมีหน้าที่อะไรปวารณาในการรักษาพระศาสนา
ค่ะ
คนที่อยากจะได้เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จหรืออยากจะขอพรจากองค์พระราหูก็ต้องทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพระศาสนาแต่พระศาสนาที่เกิดขึ้นคืออะไรสาธารณประโยชน์เรื่องของศาสนาพระภิกษุสงฆ์การเรียนการศึกษา ก็จะดี
อืม
แต่ในช่วงนี้มีความวิปริตเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนื่องจากดาวที่เกิดเป็นเกษตราธิบดีเองเนี่ยหนึ่งให้เลือกทำบุญที่เห็นแบบชัดเจนไม่ว่าคุณจะอยู่ในศาสนาใดคุณจะทำนุบำรุงอะไรก็แต่ที่ศาสนาหรือบุคคลนั้นๆหรือ
อื ม
ต้นเรื่องต้นบุญนั้นเนี่ยเขาสร้างมาแบบชัดเจนทำให้เห็นแบบชัดเจนและเป็นสาธารณประโยชน์มันจะเห็นผืลตอบสนองกลับมาแบบรวดเร็วฉับไวอีกอันนึงที่จะบอกเป็นเคล็ดซึ่งส่วนใหญ่คนก็จะไม่บอก1
อ ม
ปีครึ่งนี้ใครที่ศรัทธาในบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใดๆก็แล้วแต่จะเป็น เกจิคณาจารย์แต่ขอให้มีการคงสรีระสังขารไม่เน่าเปื่อย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงปู่หลวงพ่อใดๆก็แล้วแต่ที่ยังคงสรีระสังขารอยู่
ค่ะ
เขาเจตนาปวารณาไว้เป็นจิตของโพธิสัตว์ที่จะช่วยเหลือ
อื ม
ลูกศิษย์ลูกหามนุษย์คนที่มีความทุกข์เขาจึงบอกว่าให้ไปทำบุญกับหนึ่งอาจจะเป็นมูลนิธิของท่านที่ท่านเปิดเอาไว้ เกจินั้นรูปนั้นคณาจารย์นั้นยังคงสรีระสังขารอยู่เพื่ออะไรให้ก่อเกิดงอกเงยจากโพธิสัตว์โพธิญาณที่ท่านตั้งไว้ว่าจะช่วยเหลือเพราะฉะนั้นมูลนิธิใดที่มาอยู่ในนามของพระเถรานุเถระเกจิคณาจารย์ต่างๆเหล่านี้ที่ยังมีสรีระสังขารอยู่เองก่อเกิดประโยชน์แบบ 100% แบบชัดเจนยกตัวอย่างอาทิเช่นหนึ่งใครศรัทธาหลวงพ่อสด
ค่ะ
หลวงพ่อรวย
อาหลวงพ่อรวย
ใช่ไหม มีใครอีก หลวงปู่ อย่างของผมเองเนี่ยก็จะยกว่าเหนือคือผมมาศรัทธาหลวงปู่เสงี่ยมที่วัดสุวรรณเจดีย์อยุธยา
ค่ะ
เพราะว่าท่านเป็นผู้ให้อย่างเดียวเลยให้โรงเรียนให้เรื่องการเรียนการศึกษาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่คุณศรัทธาให้คุณไปบอกกล่าวอนุโมทนาทำบุญกับท่าน
ค่ะ
เพราะด้วยแรงของเจตนาของพระโพธิสัตว์เองจะส่งผลให้อะไรคนที่ได้รับการช่วยเหลือนั้นน่ะมีจิตที่เบิกบานได้รับอานิสงส์บุญจะส่งย้อนกลับมาให้เกิดอานุภาพของความสำเร็จหรือความสมบูรณ์และความปิติสุขกับเรา
อืม
อันนี้คือเคล็ดข้อหนึ่งต้องบอกงี้นะดูดวงปกติไม่ค่อยดูให้กับชาวบ้านดูเพราะเอามาใช้กับตัวเอง
ค่ะ
และมันอยู่ในช่วงนี้ นะอะไรที่ติดติดขัดขัดลาภไม่ได้หมายถึงจะต้องถูกหวย
อืม ค่ะ
แต่หมายถึงสิ่งที่เราได้เกินจากสิ่งที่เราคาดหวัง
ค่ะ
ตั้งใจวันนี้จะขายของให้ได้สัก 2,000 ลาภะให้เข้ามาอาจจะขายได้ 5,000 เกิดจากบุญกุศลแรงศรัทธาความช่วยเหลือและสิ่งที่เราเคยทำไว้จนก่อเกิดความสำเร็จของบุญนี่คือเหตุของพระราหู
แบบ ค่ะแบบนี้ถือว่าคนที่ทำงานออนไลน์ก็
ได้ทั้งหมด เพราะราหูเป็นดาวธาตุลม
อืม อืมค่ะ
การใช้เสียงการประชาสัมพันธ์คลื่นเสียงการค้าขายต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ได้หลายภาษา เพราะราหูคือต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นด้วยใครที่ทำอะไรที่แบบหลายๆภาษาจะเวอร์ไวจะค้าขายแบบดีมากสำเร็จมากสมบูรณ์มาก
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำพวกนี้แล้วดีเพราะฉะนั้นก็โดยเหตุประมาณเพียงแค่นี้ทีนี้ขยายนิดเดียวเหตุที่จะต้องระมัดระวังราหูเนี่ยที่มีความระวังตามราศีจักรเมื่อตั้งดวงแล้วเรียบร้อยเนี่ยจะมีราศีกันเพราะติดอริกันเองอาจจะหนักหน่อยเพราะฉะนั้นคุณต้องมีสติหมั่นทำบุญทานการกุศลบุญทานที่ง่ายที่สุดของภาคพระโพธิสัตว์คือศีลทานภาวนาสมาทานศีลสม่ำเสมอ ไม่มีตังก็นั่งภาวนาสวดมนต์ทำใจให้มันสบายเมื่อมันเกิดเป็นทรัพย์ก็ทำทานต่อ เพราะฉะนั้นคือศีลทานภาวนาเป็นที่ตั้งสมบูรณ์ที่สุดเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในลัคนากันเนี่ยติดอริต้องระวังอีกอันนึงที่จะเกิดคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นดาวมรณะ
ค่ะ
มรณะคือจะมีการพลิกเปลี่ยนแปลงชีวิตนู่นนี่นั่นแบบไม่ทันตั้งตัวพอมันเกิดกับคนกรกฎเนี่ยหมายถึงก็คือการเปลี่ยนแปลงคุณต้องมีสติมีการวางแผนหรือมีแผนในการตั้งรับในทุกปัญหาคุณจะรอดราหูจะส่งผลให้ดีว่าหนึ่งคือเมื่อคุณมีแผนการมีทางออกคุณจะไม่ตันคุณก็จะสามารถเดินต่อไปได้ด้วยสติปัญญาและสิ่งที่คุณเองเนี่ยมีการวางแผนเอาไว้ให้ประสบผลสำเร็จอาจจะยากหน่อยแต่จะไม่ตันแค่ให้มีสติและมีแผนการอีกอันนึงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเลยวินาศไม่ได้หมายถึงคือความชั่วร้ายหรือแบบความน่ากลัวคนที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีมีนเป็นวินาศราหูส่งผลอะไรเปลี่ยนแปลงฟื้นชีวิตคนเป็นหนี้อยู่ก็อาจจะแบบหมดหนี้จากติดลบให้กลายเป็นศูนย์
อืม ค่ะ
คนที่มีอยู่ใจใหญ่ลงทุนเต็มตัวก็ให้ระวังวินาศอาจจะเจ๊งหมดตัวก็ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องมีการประเมินและการประมาณตัว
อืม
สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนสิ่งอีกอันนึงก็คือคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์โดนเล็งอยู่เพราะฉะนั้นน่ะเมื่อโดนเล็งคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์เองก็ต้องระมัดระวังอะไรจะทำถูกจะทำผิดคุณต้องคิดไว้หนึ่งคือราหูเล็งจ้องอยู่นะถ้าคุณทำดีมันก็ส่งผลดี
อืม อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดทำชั่วมาไหร่เปิดเผยในทันทีเพราะราหูมีหน้าที่อย่างเดียวคือเปิดโปงทั้งหมด
ค่ะ อืม
สิงห์ถ้าดีก็ดีสุดโต่งแต่ถ้าเกิดสิงห์เองไปหมกเม็ดทำอะไรไม่ดีปกปิดไว้มันก็เปิดเผยมาแบบเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตนี่คืออานุภาพของการโดนเล็ง
อืม ค่ะ
ถ้าดีก็ดีน่าใจหายแต่ถ้าร้ายก็ร้ายแบบไม่เหลืออะไรเลยนี่คือความน่ากลัวของราหูเรื่องของความที่ตรวจสอบบุญบาปกรรม
ค่ะอาจารย์ทีนี้ฟังกันมาถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนอยากทราบแหละว่าแล้วอาจารย์มีสถานที่แนะนำให้ไปกราบไหว้สักการะพระราหูไหมคะ
พระราหูเนี่ยในภาคพระโพธิสัตว์เองเนี่ยหนึ่งที่ใดก็แล้วแต่มียักษ์มีนาคสามารถไปกราบได้หมดไปขอพรได้หมด
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าราหูเองมาแล้วรู้สึกไม่สบายใจพระราหูในภาคของพระโพธิสัตว์เองเนี่ยสามารถทำได้ที่ทุกวัดเพราะบอกแล้วว่าเหนือคือราหูเป็นผู้อภิบาล
อ๋อค่ะ
พระศาสนา เพราะฉะนั้นเวลาเราไปวัดใดก็แล้วแต่จิตเราเจตนาถึงว่าหนึ่งคือขออนุโมทนาบุญนี้ถึงองค์พระราหูซึ่งมีหน้าที่ในการตรวจสอบกรรมและดวงชะตาของข้าพเจ้าบุญใดที่ได้ทำมานี้ก็ขอให้พระองค์เนี่ยเล็งเห็นปกปักรักษาสิ่งใดที่ดีก็ขอให้ดีแบบเพิ่มพูนผลสิ่งใดที่ร้ายก็ขอพระองค์เนี่ยจงปกปักรักษาในภาคของพระโพธิสัตว์ที่ช่วยเหลือมนุษย์
ค่ะ ค่ะ
เท่านั้นเลยไม่มีสถานที่ที่ใดก็แล้วแต่ที่จำเพาะเจาะจงไปที่ไหนก็ได้ที่สบายใจ
อื ม
นั่นคือเหตุ
อืม ถือว่ามีเหตุผลค่ะอันนี้
นะแต่ถ้าสมมุติอาจจะไปหนึ่งก็ต้องบอกว่าอยู่ตรงไหนใกล้อย่างสระบุรี วัดแขกมวกเหล็กมีเพราะว่ามีเทวดาพระนพเคราะห์
ค่ะ ค่ะอาใช่
ใช่ไหม ที่นครปฐมก็อาจจะเป็นวัดศรีสะทองที่เชียงใหม่ก็จะมีพระราหูเต็มองค์อยู่วัดพวกเปียอย่างเงี้ยตรงใดก็แล้วแต่ที่ไปหรือศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชก็จะมีพระราหูอยู่
ค่ะ อืมใช่ๆ
พระราหูเนี่ยไหว้ง่ายมากง่ายตรงอะไรบุญที่ทำเป็นเครื่องเบื้องต้นก่อนคุณจะไปไหว้พระราหูเนี่ยคุณทำบุญอะไรไหม
อืม อืม
ทำบุญเสร็จปุ๊บไปไหว้ไปขอพรไปอนุโมทนาบุญถึงท่านพลีบูชาที่ดีที่สุดหนึ่งคือกุศลทาน
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เราสามารถอนุโมทนาถึงเทวดาส่วนบัตรพีแล้วแต่ตัวเองจะสะดวกบางคนก็อาจจะจัดเครื่องดำตามคติความเชื่อ
ค่ะ ค่ะ 12อย่าง
ก็แล้วแต่8อย่างบ้าง12อย่างบ้างก็แล้วแต่เขาเรียกว่าอย่างคืออยู่ที่ความสะดวกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในภาคพระโพธิสัตว์บุญเป็นเบื้องต้นไม่มีตังจะไปทำบุญทำทานอะไรเลยวันนี้ฉันสมาทานศีลแล้วตั้งแต่เช้าฉันนั่งสมาธิมาแล้ว5นาทีวันนี้ปวารณาตนเองเอาไว้ว่าเป็นสัจจะจะไม่ด่าคนจนกระทั่งไปถึงพระราหูเนี่ยฉันทำนะฉันรักษาสัจจะสิ่งหนึ่งที่บอกว่าในการบูชาเทวดาไม่ว่ารูปใดดวงใดถ้าคุณมีสัจจะเทวดาจะรับฟังคุณเสมอ
อืมค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นหนึ่งคือในการบูชาเทวดาสัจจะต้องมี
ค่ะพอหอมปากหอมคอสำหรับพระราหูในวันนี้นอกจากได้ฟังคร่าวๆว่าท่านเป็นใครอะไรอย่างไรแล้วก็ถือว่าได้ทริคมากๆเลยในช่วงที่พระราหูเพิ่งย้ายหลายๆคนก็น่าจะฟังแล้วเป็นประโยชน์ยังไงก็ลองไปทำตามกันดูค่ะแล้วก็ฝากติดตามช่องทางของอาจารย์ตรี
สามารถติดตามได้นะครับที่ Facebook ส่วนตัวนะครับอาจารย์ตรีห้องโหนนะครับหรือเพจหมอดูปากหมาแล้วก็ใน
ค่ะ
TikTok ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางส่วนใหญ่ใน TikTok ก็จะพาสวดมนต์มีพิธีกรรมพิธีการอะไรต่างๆนะเข้าพรรษานี่จะสวดทุกวันที่เหลือก็แล้วแต่สะดวกอาจจะเป็นทุกวันพระแต่ที่จะไม่ขาดก็คือ1คือสวดมนต์อ้อนวอนขอเทวดาก่อนวันหวยออกนะวันพระใหญ่นะวัน15ค่ำ
อาสวดทุกวัน อา ค่ะ
นะวันขึ้น15ค่ำแรม14ค่ำแรม15ค่ำส่วนใหญ่จะนำสวดก็สามารถติดตามได้ อาจารย์ตรีห้องโหนสวดมูดูดวง
ค่ะ
นะในช่องทางของ TikTok ก็จริงๆเสิร์ชหาได้หมดแหละนะครับส่วนใหญ่พาไปสวดมนต์พาไปมูพาไปนู่นนี่นั่นแล้วก็บอกบุญทานการกุศลแล้วแต่ศรัทธาที่จะทำ
ค่ะ ค่ะใครที่สนใจก็ไปติดตามอาจารย์ตรีกันได้นะคะสำหรับวันนี้เบสเองก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์ตรีมากๆสำหรับข้อมูลแล้วก็ทริคต่างๆนะคะหวังว่าคลิปหน้าคงจะมีโอกาสได้พูดคุยกันอีกนะคะอาจารย์
ยินดีค่ะ ยินดีจ้ะ
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้เบสเองแล้วก็อาจารย์ตรีต้องขอตัวไปก่อนค่ะไว้โอกาสหน้าเราเจอกันในคลิปถัดไปยังไงก็ฝากกด Subscribe หรือว่ากดไลค์ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะคะไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Tell Talk Podcast.